คุณ ลองให้ลุงยิงดูสิ <laughs> ไม่พลาดเป้าแน่นอน <laughs> หนังสติ๊กหนังสติ๊กลุงถนัดหนังสติ๊กในยิง <laughs> นะ ยิงไม่โดน <laughs> คุณยิงไม่โดน <laughs> ลุงครับ ทำไงจะให้หลังตรงหายหลังโกงหลังค่อม ครับ ซอยแน่ซอยแน่ให้จังไดจังได <laughs> วิธีการของลุงนะ โหนครับโหนราวบาดเดียวโหนแล้วก็โยนตัวไปมานะครับให้กระดูกมันขับเคลื่อน นะ มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะ จะไปแบกของยิ่งหนัก ยิ่งหลังค่อมหนักใช่ไหมฮะ มันมัน คือหลังค่อมเนี่ยเวลานอนก็ต้องนอนตะแคงนอนหงายเก๋งเหมือนชาวบ้านก็ก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำไงมันจะได้ ก็ต้องยืดตัวโดยการโหนนะครับแกว่งโยกไปเยงมา สูดหายใจเข้าไปลึกๆกันนานๆให้ให้ร่างกายภายในมันร้อน ถ้าเวลามันร้อนเหมือนเขาเขาตีเหล็กไง อ่าต้องเอาเหล็กก็ไปทำให้มันร้อนก่อนใช่ไหมแล้วก็ตีไปไหนก็ไปได้เหมือนกันครับภายในเราร่างกายเราถ้ามันร้อนปุ๊บมันก็จะปรับได้ง่ายดัดได้ง่ายนั่นเองนะเอาหลักนี้ไปใช้ได้หมดทุกที่ ทุกเวลา anytime anywhere โอเคไหมครับ ก็ขอให้ ทำตามนี้ลองดูนะครับคุณยิงไม่โดน นะครับโอเคจบข่าวแค่นี้พอครับ